สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ BY Station มีเทคนิคการยืนยันตัวตนนะคะ ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยเข้าไปยืนยันตัวตนกัน แต่ว่าบางท่านนะคะทำไม่สำเร็จแล้วต้องไปรอต่อคิวที่ธนาคารตั้งนานนะคะ กว่าจะยืนยันแล้วก็สามารถที่จะเข้าใช้แอปเป๋าตังกันได้ วันนี้ค่ะเรามีเทคนิคดี ๆ นะคะ อยากจะให้หลาย ๆ ท่านที่ลองเข้าไปยืนยันเนี่ยลองไปทำกันดู ก็เป็นเทคนิคที่เราเนี่ยลองทำมาประมาณสัก อืมห้าหกคนได้แล้วนะคะ ก็พบว่าสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้สำเร็จ หลายๆท่านที่สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนแล้วไม่สำเร็จนะคะ พบว่าปัญหามันคืออะไร หรือเราทำอะไรผิดไปหรือไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาดูวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งของทางธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าแอปเนี่ยก็จะต้องกดอนุญาตนะคะ เพื่อเข้าใช้แล้วก็กดทับไปด้านล่างได้เลยนะคะ การเข้าสู่ระบบนะคะก็ง่าย ๆ มากเลยโดยด้วยการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเองนะคะ กรอกเบอร์โทรศัพท์ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะ ใครที่มี สองเบอร์นะคะ เลือกให้ดีว่าจะยืนยันด้วยเบอร์ไหนนะคะ แล้วก็จะมีข้อความเข้ามานะคะ ที่เครื่องของเราเพื่อเป็นรหัส โอ ที พี ของแอปเป๋าตังนะคะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนข้อกำหนดและเงื่อนไขค่ะ ก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ ก็ลองอ่านรายละเอียดข้อกำหนดและเงื่อนไขกันดู หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราติ๊กถูกตรงคำว่ายอมรับเงื่อนไขในการใช้บริการนะคะ จะมี ปุ่มด้านล่างนะคะ เป็นคำว่าตกลงเนี่ยให้เราดำเนินการต่อได้ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งค่ารหัสพินนะคะ ในที่นี้ก็กำหนดรหัสทั้งหมด หก หลักด้วยกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นรหัสที่ตัวเราจำได้นะคะ อย่าให้ง่ายต่อการคาดเดามากเกินไปนั่นเองนะคะ ก็เป็นข้อสำคัญในการตั้งรหัสพินก็คือกำหนดรหัสผ่านในการที่เราจะต้องเข้าใช้แอปนี้ทุกๆ ครั้งนั่นเองนะคะ ยืนยันนะคะ รหัสพินอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นเลขเดียวกันกับที่เรากำหนดครั้งแรก หลังจากนั้นค่ะก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะคะ ให้เราเลือก G Wallet ค่ะ เพื่อที่เราจะเข้าไปใช้งานกระเป๋าตังค์ G Wallet กระเป๋าเงินจากทางภาครัฐนี้นะคะ ก็เข้าใช้งาน G Wallet ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเข้าสู่ขั้นตอนข้อกำหนดและเงื่อนไขของ G Wallet ก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อกำหนดมันจะค่อนข้างยาว จากนั้นค่ะกดตกลงได้เลย เมื่อกดตกลงแล้วนะคะ จะเข้าสู่ขั้นตอนการให้ความยินยอมนะคะ ในส่วนของการให้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นค่ะคุณสามารถเลือกวิธีการยืนยันตัวตนได้ถึง สาม แบบด้วยกันนะคะ ผ่านทางแอปกรุงไทย Next ก็ได้นะคะ ผ่านทางบัญชีของกรุงไทยก็ได้ หรือจะเป็นวันนี้ค่ะ บัตรประชาชนนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการเตรียมถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ กดอนุญาตนะคะ เพื่อทำการที่จะถ่ายรูปหน้าบัตรของเราได้ หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนการถ่ายรูปเนี่ยก็มี วิธีการง่ายๆด้วยการเอากรอบสี่เหลี่ยมนะคะ กับวงกลมนะคะ ให้ตรงกับหน้าบัตรเรานั่นเองนะคะ ถ้าคุณถือโทรศัพท์ได้ระดับที่นิ่งพอแล้วนะคะ เทคนิคตรงนี้อย่าให้แสงนะคะ ส่องเข้าไปที่หน้าบัตรนะคะ จนเห็นเป็นเงานะคะ พยายาม ก้มถ่ายหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ให้ไม่ให้เห็นเงาสะท้อนเข้าไปในบัตรนะคะ เพื่อให้ข้อความบนบัตรเนี่ยชัดเจนที่สุดแล้วค่อยกดถ่ายนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เข้าสู่ขั้นตอนของการเลขบัตรประชาชนเรามันจะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราใส่ชื่อนามสกุลภาษาไทยนะคะ ให้ถูกต้องสะกดให้ถูกต้องให้ชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดเสร็จสิ้นได้เลยกดยืนยันค่ะ
เดี๋ยวจะให้ลูกเขยไปหาซื้ออะไร
หลังจากนั้นนะคะก็จะยืนยันด้วยการขอรับ โอ ที พี ครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ ที่เราใส่ไปตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็จะให้เรากดยืนยัน นั้นนะคะก็จะมี โอ ที พี ส่งมาให้เพื่อให้เราใส่รหัสหกหลักเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาตั้งที่ลองใส่ตั้งที่นะ
ทีนี้ค่ะเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนใบหน้าแล้วค่ะ เรากดสแกนใบหน้า จะมีเป็นกรอบนะคะที่เป็นกรอบของใบหน้ามาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยหันโทรศัพท์เข้าหาตัวเองนะคะ ให้เราถือในระดับที่ เรียกว่าให้ใบหน้าเรามันอยู่ในกรอบนั้นนะคะ อย่าให้เห็นคอเห็นผมหรือด้านข้างหูหรืออะไรเยอะมากเกินไปนะคะ ทีนี้ค่ะประเด็นที่สำคัญก็คือเวลาที่เราอยู่ในแสงไฟปกตินะคะ เมื่อสแกนใบหน้าเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะทำให้สำเร็จเนี่ยอยากให้ไปอยู่ในที่ที่แสงไฟค่อนข้างน้อยนิดนึงนะคะ เรียกว่าแบบสลัวสลัวไม่มืดมากจนเกินไป แล้วก็ไม่สว่างมากจนเกินไป ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสแกนใบหน้าได้สำเร็จนะคะ ลองทำดูทำหลาย ๆ ครั้งก็ได้นะคะถ้าสแกนสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นข้อความแบบนี้เลยค่ะว่าท่านสแกนใบหน้าสำเร็จนะคะ ก็ตรงกับหน้าเราเนี่ยก็ตรงกับบัตรประชาชนที่เราเคยถ่ายไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะคุณก็สามารถที่จะเข้าใช้แอป G Wallet ได้เลย โอ้โห เข้ามาแล้วค่ะ ก็จะมีเลข G Wallet ของเราเองนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์ใบนี้นะคะ เข้ากระเป๋า G Wallet หรือว่าสามารถที่จะเข้ามาสแกนเพื่อจ่ายตังค์ผ่านทาง หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปตรง สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แล้วก็เลือกใช้สิทธิ์แบบนี้ได้เลย แล้ววิธีการง่ายๆ ก็คือคุณก็ต้องเติมเงินเข้าไปในแอปนี้นั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะสำหรับเทคนิคดีๆที่เราเจอมาว่าเวลาเราจะสแกนใบหน้าอย่างไรให้สำเร็จได้นะคะ ก็อยู่ในที่ที่ไฟสลัวๆนะคะ อย่าอยู่ในที่ที่แสงสว่างมากเกินไปทำหลายๆครั้งหน่อยแล้วก็ครอปเฉพาะแค่ตรงหน้าเท่านั้นให้เห็นแค่แบบหน้าผากคิ้วจมูกปากนะคะ ให้เห็นแค่บริเวณใบหน้าเท่านั้น อย่าแบบถือห่างจนเกินไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะยืนยันได้สำเร็จโดยที่ไม่ต้องไปติดต่อที่สาขาเลย วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปดีๆแบบนี้มีประโยชน์สำหรับท่านน่าติดตามจริงๆเลยช่องนี้ BY Station อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่เราอัปเดตกันต่อไปก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ